รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เจดีย์ คือสัญลักษณ์แห่งความดีงาม เป็นเครื่องเตือนใจให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ตลอดจนพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ เจดีย์ บางครั้งเรียกว่า พระธาตุ พระบรมธาตุ พระมหาธาตุ พระศรีรัตนมหาธาตุ และกู ถือกันตามหลักพระพุทธศาสนาว่า มีบุคคลที่ควรบรรจุอัฐิธาตุไว้ในพระสถูปเจดีย์ เพื่อเป็นที่สักการะของมหาชนอยู่เพียงสี่พวก ได้แก่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสาวก และพระเจ้าจักรพรรดิ การสร้างเจดีย์นอกจากจะมีความหมายดังกล่าวข้างต้นแล้ว ยังมีประเพณีบรรจุสิ่งของมีค่า พระพุทธรูป รวมทั้งพระพิมพ์จำนวนมาก ไว้ในกรุขององค์เจดีย์ ซึ่งมีนัยว่าเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา เจดีย์เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญในพระพุทธศาสนา เจดีย์เป็นหลักฐานให้ชาวพุทธรุ่นต่อๆไปได้ศึกษาประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา ดังนั้นเจดีย์ยิ่งมีมากเท่าใด ย่อมแสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา ในที่แห่งนั้นและในยุคนั้น ในสมัยพุทธกาล ขณะพระพุทธเจ้าประทับบรรทมระหว่างสาละคู่ ณ สาละวโนทยาน กรุงกุสินารา พระอานนท์กราบทูลถามถึงวิธีปฏิบัติในพระพุทธสรีระ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า กษัตริย์ผู้เป็นบัณฑิต พราหมณ์ผู้เป็นบัณฑิต คหบดีผู้เป็นบัณฑิต เลื่อมใสในพระตถาคต จะพึงปฏิบัติในพระสรีระของตถาคต เหมือนที่เขาปฏิบัติในพระสรีระ ของพระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อพระอานนท์กราบทูลถามว่า เขาปฏิบัติในพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิอย่างไร พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า เขาห่อพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้าใหม่ ครั้นห่อแล้วซับด้วยสำลี ครั้นซับด้วยสำลีแล้ว ห่อด้วยผ้าไหม โดยอุบาย เขาห่อพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้าห้าร้อยคู่ แล้วเชิญลงในรางเหล็ก ที่มีน้ำมันบรรจุเต็มอยู่ แล้วครอบด้วยรางเหล็กอีกใบหนึ่ง วางบนเชิงตะกอน ถวายพระเพลิงพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิ สร้างพระสถูปพระเจ้าจักรพรรดิไว้ในทางใหญ่สี่แพร่ง ดูก่อนอานนท์ เขาปฏิบัติในพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิอย่างนี้ บัติในพระพุทธสรีระเหมือนอย่างพระเจ้าจักรพรรดิ พึงสร้างพระสถูปของพระตถาคตไว้ในทางใหญ่สี่แพร่ง เหล่าชนผู้บูชาด้วยพวงมาลัยดอกไม้ของหอม หรือกราบไหว้ หรือทำจิตให้เลื่อมใสในพระสถูปนั้น ข้อนั้นก็จักได้รับประโยชน์ ได้รับความสุขตลอดกาลนาน นอกจากนี้พระพุทธเจ้ายังได้ตรัสถึงบุคคลสี่ประเภท ซึ่งเป็นผู้ควรแก่การสร้างสถูปไว้บูชา คือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสาวกของพระพุทธเจ้า และพระเจ้าจักรพรรดิ การสร้างเจดีย์ในอินเดีย ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช หรือในสมัยหลังจากนั้น มิได้จุดประสงค์เพียงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า สถานที่แห่งนี้เป็นพุทธสถานเท่านั้น แต่ยังมีจุดประสงค์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ หรือพระธาตุของพระอรหันต์ไว้ เพื่อเป็นที่บูชาสักการะของฆราวาสผู้ครองเรือน ที่ต้องอยู่กับการประกอบอาชีพ เลี้ยงตัวและครอบครัว ไม่มีเวลาไปวัดเพื่อฟังธรรม ไม่มีเวลาไปนั่งปฏิบัติธรรม รักษาศีล แต่ประสงค์ที่จะได้บุญ โดยเพียงแต่ไปกราบไหว้บูชาเจดีย์ที่อยู่ใกล้บ้าน เสร็จแล้วก็ไปประกอบอาชีพของตน ประเพณีนิยมในการสร้างพระสถูปเจดีย์นั้น นิยมสร้างกันมาตั้งแต่สมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ คราวที่พระสารีบุตร ผู้เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา นิพพาน หลังจากทำชาปนกิจสรีระแล้ว พระพุทธเจ้าก็ยังสั่งให้พระจุนทะและคณะ สร้างเจดีย์เพื่อบรรจุสารีริกธาตุไว้ที่ประตูพระเชตวัน เมืองสาวัตถี และส่วนหนึ่งให้สร้างสถูปเจดีย์บรรจุไว้ที่นาลันทาบ้านเกิด พระพุทธศาสนาให้ความสำคัญแก่จิตใจ เมื่อจิตใจรวมอยู่ที่ใด ความศักดิ์สิทธิ์ก็รวมณที่นั้น ข้อสำคัญที่สุดคือการรวมจิตใจ นั่นคือรวมพลังศรัทธา พลังสามัคคี พลังแห่งความดี การสร้างเจดีย์เป็นการรวมใจพุทธศาสนิกชน ประเพณีการสร้างเจดีย์นี้ถือเป็นความชาญฉลาดของบรรพบุรุษไทย ที่จะสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมไทยสู่ลูกหลาน เจดีย์แสดงถึงความเป็นไทย บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองแห่งพระพุทธศาสนาและจิตใจของคนไทย เจดีย์จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความดีงาม อันเนื่องด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
การเลี้ยงโคนมมันแบบอาชีพอิสระ
เป็นอาชีพที่มั่นคง
มันมีความภาคภูมิใจอยู่ในตัวเองอะครับ คืออย่างน้อยเราก็ได้สืบสานของพ่อหลวงของเราอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็คุณภาพชีวิต ของเราและของวัว ก็มีคุณภาพมากขึ้นครับ
ครับก็ในส่วนของอสคเนี่ยมีหน้าที่ในการส่งเสริมการเลี้ยงโคนมนะครับก็จะมีการฝึกอบรมนะครับให้เกษตรกรตอนนี้ก็มีอยู่สามหลักสูตรนะครับก็คือหลักสูตรอบรมเกี่ยวกับการเลี้ยงโคนมนะครับหลักสูตรระยะเวลาสิบวันนะครับสอนเกษตรกรเลี้ยงโคนมรีดนมต่างๆก็คือจัดการฟาร์มนะครับแล้วก็อีกหลักสูตรหนึ่งคือหลักสูตรการผสมอาหารนะครับก็คิดค้นสูตรอาหารหลักการให้อาหารโคนะครับแล้วก็อีกหลักสูตรหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงเครื่องรีดนะครับเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาเครื่องรีดนมได้ในฟาร์มครับ
สถานที่แห่งนี้ก็คืออาคาร หนึ่งเก้าหกสอง ซึ่งเป็นคอกรีดนมประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเป็นแห่งแรกนะฮะ ซึ่งมีการสาธิตด้านวิชาความรู้ด้านการให้การอบรมนะฮะ เรื่องของการรีดนมนะฮะ
ปกติบนฟาร์มเนี่ย จะแบ่งเป็นห้ากิจกรรมนะครับ อย่างแรกเลยกิจกรรมของคอกรีดนมนะครับก็จะขึ้นงานประมาณตีสี่ครึ่งนะครับเตรียมตัวโคอาบน้ำโคนะครับแล้วก็รีดนมส่งนมเข้าโรงงานนะครับอันนี้ของคอกโครีดนม นะครับหลังจากนั้นก็ของคอกลูกโคนะครับคอกลูกโคก็จะรับนมที่รีดได้จากคอกรีดเนี่ย เอามาป้อนนมให้ลูกวัวกินนะครับ
เริ่มแรกคือเป็นคนที่นี่อะค่ะ โตมากับโคนม แล้วก็ที่นี่ก็คือเป็นอาชีพพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่เก้าอะค่ะ ก็คือใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กว่าอยากทำงานที่นี่อย่างเงี้ยค่ะ คือสานต่อ
ในส่วนอาหารของโคที่ที่เราใช้เลี้ยงในฟาร์มนะครับเรียกว่าเป็นอาหาร ที เอ็ม อาร์ ก็คือ Total Migration นะครับก็คือการผสมอาหารข้นกับอาหารหยาบและธาตุวิตามินรวมกันก็คือโคกินในคำเดียวเนี่ยก็ได้ทั้งอาหารข้นอาหารหยาบและธาตุวิตามินเลยนะครับซึ่งแตกต่างจากการเลี้ยงแบบเมื่อก่อนก็คือเมื่อก่อนเนี่ยจะเลี้ยงแบบแยกส่วนก็คือกินอาหารข้นเสร็จไปกินอาหารหยาบไปกินหญ้านะครับก็อันนี้อาจจะ ทำให้ยุ่งยากกับการจัดการแล้วก็โคจะได้รับโภชนะที่มันไม่เหมาะสมนะครับแต่การใช้ ที เอ็ม อาร์ เนี่ยหรืออาหารผสมสำเร็จที่เราใช้ในปัจจุบันเนี่ยมัน ช่วยเรื่องระยะเวลาในการให้นะครับแล้วก็เกี่ยวกับสุขภาพโคด้วยครับ
หน้าที่ที่รับผิดชอบในแผนกนะคะก็จะต้องทำงานวิจัยเกี่ยวข้องกับงานวิชาการเพื่อเตรียมข้อมูลสำหรับไปสอนเกษตรกรแล้วก็แนะนำเกษตรกรค่ะ แล้วก็มีการพัฒนาวิจัยต่างๆไปอีกเรื่อยๆนะคะเพื่อเพื่อพัฒนาการเลี้ยงโคนมให้มันดีขึ้น
จุดนี้เป็นจุดตรวจรับน้ำนมดิบนะฮะเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่จากห้องแลบควบคุมคุณภาพนะครับเข้ามาตรวจเราจะมีการเช็คในเรื่องของความสะอาดของน้ำนมนะครับก่อนที่จะเข้ากระบวนการผลิต product ทุกตัวเราก็ผลิตจากน้ำนมโคสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเรานะครับน้ำนมโคที่รับเข้ามาตรงนี้ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ตันต่อวันนะครับ จุดนี้ห้องฆ่าเชื้อของระบบ ยู เอส ที ของเรานะครับ ถ้าสี่เครื่องที่เราเห็นด้านขวามือของผมนั้นจะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับเปรียบเทียบกับตรงนี้ใช้คน สองร้อยห้าสิบซีซีเราใช้คนยังเป็นเอกลักษณ์ของเราเป็นเป็นรูปแบบคือกล่องพับเป็นกล่องกระดาษหนึ่งโหลหิ้วกลับบ้านได้นะฮะอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของไทยเดนมาร์กเลย อาชีพการเลี้ยงโคนมเป็นอาชีพพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับอย่างที่พระองค์ท่านได้ตรัสไว้นะครับก็คือการเลี้ยงโคนมก็เป็นอาชีพที่ดีสำหรับคนไทยนะครับสิ่งสำคัญเลยเราก็ต้องซื่อสัตย์นะครับ ในกระบวนการผลิตเรามีความซื่อสัตย์นะฮะเราจะต้องดูแลต้นน้ำของเราในเรื่องของน้ำนมดิบที่มีมาตรฐาน
สำหรับอาชีพการเลี้ยงโคนมซึ่งเป็นอาชีพพระราชทานเนี่ยหาไม่ได้ง่ายๆนะครับผมมาสถานที่ แห่งนี้นะฮะซึ่งเป็นฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กปัจจุบันเป็นองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนะฮะ ภูมิใจ มากเป็นที่สุดเลยครับผมได้ประกอบอาชีพพระราชทาน
เป็นอาชีพที่ มีเกียรติแล้วก็ทรงคุณค่ามากครับก็คือเป็นอาชีพที่ รัชกาลที่เก้านะครับทรงพระราชทานให้นะครับเกษตรกรชาวไทย ก็ก็มีเหมือนกันนะครับที่ที่เป็นแบบเหมือนวัยรุ่นใช้ชีวิตมาสนุกเต็มที่เลยแต่พอมาได้ได้มาลองทำอยู่ตรงนี้ก็ มีความสุขดี
พอมาเจองานนี้เรา ต้องรับผิดชอบกว่าเดิมเลย เปลี่ยนเลยผมเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
ก็อยากมาสัมผัสแล้วก็มา ดูแล้วก็ประทับใจมากครับผม
เป็นอาชีพที่เป็นเกียรติแล้วก็ยิ่งใหญ่
เป็นอาชีพที่มั่นคงด้วยค่ะ
เราก็ได้มาสานต่อสิ่งที่พระองค์วางแผนไว้ให้อะไรเงี้ยค่ะ
เราไม่ได้ทำงานตรงนี้เราก็ภูมิใจมากครับ
ครับสวัสดีผมนายประเสริฐชุนแดงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยน้ำคำวันนี้ ทางโรงเรียนรู้สึกยินดีและดีใจนะครับที่ มูลนิธิทำดีได้ดีร่วมกับ นมไทยเดนมาร์กนะครับ ได้มามอบอุปกรณ์การเรียนนะครับชื่อว่าโครงการว่ากล่องนมแลกอุปกรณ์การศึกษา
ในนามคณะครูก็คือมีความดีใจครับมีความยินดีมากที่มีโครงการดีๆครับเกี่ยวกับกล่องนมแลกอุปกรณ์การศึกษาดื่มแล้วเป็นไงครับ โตไหมเจริญเติบโตฉลาดไหม ฉลาดแข็งแรงไหมครับแข็งแรงครับนักเรียนและก็คณะครูก็ได้ร่วมมือกันหลังจากทานนมเสร็จแล้ว ตัดกล่องล้างแล้วก็เช็ดเก็บไว้ให้เป็นระเบียบ เพื่อแลกคอมพิวเตอร์นะครับที่มีโครงการนี้เข้ามา โรงเรียนของเราก็สะอาดขึ้นแล้วก็กล่องนมก็ไม่สกปรกเลอะเทอะเป็นขยะที่เน่าอีกต่อไป
โรงเรียนบ้านห้วยน้ำคำก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับในการใช้กล่องนมนะครับที่เป็นวัสดุ ใช้แล้วเนี่ยเป็นวัสดุเหลือทิ้งนะครับสามารถนำมาทำให้เกิดประโยชน์ได้นะครับแลกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ
ไหนใครได้ไปต่อครับ ไปต่อก็คลิกไปต่อเลยครับ ไปดูหลักสูตรที่สามเลยครับ หลักสูตรที่สามอ่านพร้อมกัน
จัดเรียงบล็อกเพื่อประกอบกันเป็นรูปภาพ
ดีมากครับ
ขอบคุณที่บริจาคคอมช่วยพวกหนูหนู ค่ะ
ทางโรงเรียนเราก็ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับโครงการ นี้เข้ามาที่โรงเรียนของเรานะครับแทนที่จะเป็นขยะ แล้วก็เป็นสิ่งปฏิกูลแต่เรากลับนำมาใช้ประโยชน์ ให้เกิดแก่เด็กสามารถที่จะนำไปแลกอุปกรณ์การศึกษาได้อันนี้ก็เป็นการรีไซเคิลนะครับกล่องนมเพื่อให้เกิดประโยชน์ทางด้านการศึกษาอีกวิธีทางหนึ่ง นะครับ
ยินดีค่ะเพราะว่าโครงการนี้จะช่วยให้นักเรียนรู้จักคุณค่าของกล่องนมนะคะว่ามันสามารถมีประโยชน์ที่จะใช้สอยอื่นๆได้อีกมากมายนะคะ
ก็โรงเรียนของเรานะคะยินดีและมีความรู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ พระอาจารย์แล้วก็โครงการของนม ยู เอส ที นะคะมามอบอุปกรณ์การศึกษาให้นะคะ
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พระอาจารย์พินทุมหาปัญโญ พระผู้ดูแลสำนักสงฆ์ถ้ำวัวแดง ได้รับนิมนต์เดินทางออกไปเพียงรูปเดียว เพื่อไปบรรยายธรรมะแบบเรียบง่าย ไม่เน้นการใช้ภาษาที่เข้าใจยาก ให้กับโรงเรียนหรือกลุ่มคนเล็กๆ โดยไม่มีสื่อ เครื่องไม้เครื่องมือ หรือตัวช่วยใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้เนื่องจากการจำกัดในด้านทุนทรัพย์ การเดินทาง พาหนะ และบุคลากร จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้มีฆราวาสที่ขึ้นไปปฏิบัติธรรมบนถ้ำวัวแดง ได้มองเห็นและมีแนวคิดไปในทางเดียวกัน จึงเกิดความศรัทธาขอเข้ามาร่วมเสริมทัพ โครงการทำดีได้ดีจึงถือกำเนิดจากคนกลุ่มเล็กๆเพียงหกคน นำโดยพระอาจารย์พินทุมหาปัญโญ และศิษย์ฆราวาสอีกห้าคน โดยทุกคนได้ตระหนักถึงความตกต่ำทางด้านคุณธรรม จริยธรรม สามัญสำนึก ความกตัญญูของเด็กเยาวชนและผู้คนในสังคมยุคปัจจุบัน เมื่อโครงการดำเนินไปได้สักระยะหนึ่ง จึงได้รับการยอมรับและบอกต่อจากปากสู่ปาก จึงได้มีแนวร่วมจากหลากหลายอาชีพ เข้ามาขออุทิศตนเป็นอาสาสมัครมากขึ้น ได้ร่วมระดมทั้งกำลังกาย กำลังสมอง กำลังปัจจัย ตามความพร้อมของแต่ละบุคคล ด้วยการตระหนักว่าธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ชื่อของทำดีได้ดีจึงก่อกำเนิดขึ้นมาเป็นรูปธรรม ในอีกสองปี จากพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้น ณ วันนี้โครงการทำดีได้ดี ได้เดินทางมาตลอดหลายปี เพื่อไปให้การอบรมกับโรงเรียน หน่วยงาน หรือชุมชน ที่ให้ความสนใจติดต่อเข้ามา โดยไม่มุ่งเน้นถึงค่าใช้จ่ายใดๆ อีกทั้งยังสร้างคุณประโยชน์ให้สาธารณะหลายด้านด้วยกัน โดยอาศัยแรงศรัทธา ทั้งกำลังกาย กำลังสมอง ตลอดจนกำลังทรัพย์ จากบรรดาศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์พินทุมหาปัญโญเป็นส่วนใหญ่ ปัจจุบันโครงการทำดีได้ดี ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เล็งเห็นความสำคัญ ให้จดทะเบียนก่อตั้งเป็นมูลนิธิทำดีได้ดีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งนี้เพื่อความยั่งยืนและให้เป็นที่ยอมรับมากขึ้น และได้ส่งเสริมพัฒนาสังคมหลายด้านมากขึ้น